สวัสดีครับภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคนะครับคลิปนี้จะมาพูดถึงดีลการย้ายทีมของหงแดงลิเวอร์พูลกันนะครับหลังจากที่มีข่าวสนใจกองหน้าหลายรายเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักครับแล้วก็ อูโกเอคิติเก้ดีลความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างแล้ววันนี้จะมาเจาะให้ฟังโดยเฉพาะของเอคิติเก้นะครับก่อนจะไปชมข่าวกันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับไปกด สั่งไปลิ้มลองกันได้สำหรับพริกกรอบคลุกงาใบมะกรูดตาลำก่อนะครับนะจิ้มไปเลยที่ตะกร้านะครับมีทั้งหมดสี่รสชาติให้ลิ้มลองนะครับต้นตำรับเจเห็ดหอมหม่าล่าแล้วก็ลาบน้ำตกนะครับ กินกับข้าวก็อร่อยกินเล่นก็ได้นะครับเผ็ดไม่มากทานเล่นได้สำหรับพริกทอดกรอบคลุกงาใบมะกรูดตาลำก่อฝากไปกดที่ตะกร้าแล้วก็สั่งไปลิ้มลองกันหน่อยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวของเรากันครับสำหรับอูโกเอคิติเก้นะครับหลักๆในคลิปนี้ที่เราจะพูดถึงเพราะว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอย่างจริงจังครับแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาจะใช้เงินไปมากมายมหาศาลแล้วนะครับทั้งการคว้าตัวฟอเรียนเวียสมาจากห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่มูลค่าถ้าตีเป็นยูโรก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านยูโรนะครับยังมีมิลอสเคอร์เคสครับไปดึงมาจากบอร์นมัธนะครับสำหรับแบ็กซ้ายรายนี้ สี่สิบหกจุดเก้า ล้านยูโรนะเป็นตีเป็นยูโรนะครับส่วนเชเรมี่ฟริมปงนะครับจากห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันนี้สี่สิบล้านยูโรนะครับตามเว็บไซต์ทรานสเฟอร์มาร์เก็ตอ้างอิงมานะครับอีกหนึ่งคน หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านยูโรก็คือผู้รักษาประตูอย่าง อาร์มินเปสซี่นะฮะ เป็น goalkeeper นะสำหรับเปสซี่ ชาวฮังการีนะครับสำหรับโกรายนี้ อายุเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้นนี่คือสี่ตัวหลักๆที่ลิเวอร์พูลได้มาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็ใช้เงินไปรวมกว่า สองร้อยสิบสามจุดหกแปด ล้านยูโรก็ตีกลมๆครับสองร้อยสิบสี่ล้านยูโรก็แล้วกันนี่ใช้เงินไปแล้วส่วนขาออกขาออกก็มีครับทำเงินมากสุดก็คือจาเดลควันซ่านะครับไปห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมของกุนซือเอริกเทนฮากอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวนี้ได้ไปสามสิบห้าล้านยูโรครับมีคิวินเคเลเฮอร์ครับผู้รักษาประตูนะครับในวัยยี่สิบหกปีย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว สิบสี่จุดแปด ล้านยูโรครับแล้วก็อีกคนที่ทำเงิน ก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับบางคนบอกย้ายฟรีนี่ไม่ใช่นะครับมาดริดยอมจ่ายนะครับเพื่อดึงไปลุยสโมสรโลกนะครับสิบล้านยูโรด้วยกันแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับก็คือเน็ตฟิลิปครับไปซบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ สามจุดห้า ล้านยูโรนี่คือสี่ตัวหลักๆเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลปล่อยไปแล้วก็ได้เงินนะครับตรงนั้นก็เป็นปล่อยยืมตัวนะครับ ได้เงินเข้ามา หกสิบสามจุดสาม ล้านยูโรครับ ขายออก หกสิบสามจุดสาม ล้านยูโรนะครับ ซื้อเข้ามา สองร้อยสิบสามจุดหกแปด ล้านยูโร ตอนนี้บัญชีบวกลบคร่าวๆก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสามแปด ล้านยูโร ที่หงแดงลิเวอร์พูลใช้ ที่ขาดดุลอยู่ณตอนนี้ แต่ก็มีข่าวว่าจะเอาอีกนั่นคืออูโกเอคิติเก้นะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ยังไม่ได้ยื่นนะครับ แค่ลองถามอย่างเชิงไปว่านิวคาสเซิลนายปล่อยไหม เพราะว่าเราเห็นนายตั้งราคาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ปล่อยไหมลิเวอร์พูลก็ถามไป ถ้าปล่อยก็ติดต่อกลับมาแล้วกันนะประมาณนี้ นิวคาสเซิลก็หัวร้อนสิครับ เพราะว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ไม่ใช่ราคาที่ตั้งไว้เพื่อขายนะครับ เป็นราคาที่ถูกประเมินนะฮะ เป็นราคาที่นิวคาสเซิลสาริกาดงประเมินไว้ว่า ค่าตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์สำหรับดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้นะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลลองถามอย่างเชิงไปจริงๆ แล้วก็มีข่าวด้วยว่าอเล็กซานเดอร์อิซักก็ค่อยเขวสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะ นะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลบอกว่าไม่ขาย ไม่ขายก็เบนเป้าไปที่ กองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ อย่างอูโกเอคิติเก้นะฮะ ตัวนี้ก็แพงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าตีเป็นยูโร มีข่าวว่าแฟรงก์เฟิร์ตตั้งราคาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะฮะ นิวคาสเซิลยื่นไปเหมือนกันนะครับ ยื่นซื้อไปเหมือนกัน แต่ก็โดน ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตปฏิเสธ ไม่แน่ใจว่ายื่นไปสักเท่าไหร่ แต่ว่ารายงานบอกว่า อินซีแดงดำอยากได้เงินประมาณสัก แปดสิบห้าถึงแปดสิบแปด ล้านปอนด์ แปดสิบห้าถึงแปดสิบแปด ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ ตัวเลขอยู่ระหว่างนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละสื่อก็รายงานไม่ตรงกัน แต่ลิเวอร์พูลยื่นไปนะฮะรอบแรกนะครับ คาดว่าประมาณสักเจ็ดสิบกว่าล้านปอนด์นะฮะ ผมคาดว่าน่าจะประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ ตัวเลขที่เห็นมา เอ่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตปฏิเสธ นะครับ นี่เป็นการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกของลิเวอร์พูลไปให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพิจารณา ดิวยังคงดำเนินการต่อไปแม้ว่าข้อเสนอรอบแรกจะถูกปฏิเสธ หลายสื่อก็คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะปิดดิวได้สักราวๆสักแปดสิบล้านปอนด์นี่แหละนะฮะ แปดสิบล้านปอนด์เต็มที่ก็แปดสิบห้าตามที่ สื่อรายงานว่าตั้งค่าตัวไว้สำหรับเอคิติเก้ แต่ว่าเรื่องของสัญญาส่วนตัวนะครับเขาได้ตกลงกับลิเวอร์พูลแล้วตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ เจ้าพ่อตลาดซื้อขายนักเตะคนดังชาวอิตาเลียนบอกว่าตกลงสัญญาส่วนตัวกับลิเวอร์พูลได้แล้วเงื่อนไขส่วนตัวไม่มีปัญหาระยะเวลาที่ตกลงกันคือหกปีด้วยกันสำหรับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ เขาต้องรอดูกันว่า ลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลได้หรือไม่แต่หลายสื่อเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นสื่อหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คาดว่าลิเวอร์พูลจะปิดดีลได้นะครับ ผลงานของเอคิติเก้นะครับในฤดูกาลที่แล้วในบุนเดสลีกาเยอรมันลงเล่นไป สามสิบสาม นัด ยิงไป สิบห้า ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์นะฮะส่วนถ้ารวมทุกรายการลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบแปด เกม ถล่มไป ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์นี่คือผลงานของอูโกเอคิติเก้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ส่วนก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมาก็คือไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงมาครับ ย้ายจากแรงส์นะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสนี่แหละครับไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปีที่แล้วก็ย้ายมาอยู่กับ เอ่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ทำผลงานอย่างที่บอกไป ร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสาม ปีทำให้ตกเป็นข่าวกับหลายทีมก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับเชลซีด้วยนะครับแต่เชลซีไม่น่าจะเอาแล้วเพราะว่าได้ตัวรุกมาเพิ่มหลายคนแล้วทั้งชัวเปโดนะครับทั้งอะไรเจมี่กิตเทนส์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับชัวเปโดนี่จากไบรตันนะครับเลียมดินแลบอีกนะครับจากอิปสวิชทาวน์ แต่ก็มีข่าวกับมอร์แกนโรเจอร์สนะครับของ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเหมือนกันที่จะเอาเข้ามาแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องขายนิโคลัสแจ็กสันออกไปจากทีมให้ได้สักก่อนแจ็กสันก็เนื้อหอมพอสมควรนะครับแม้ว่าเชลซีจะตั้งค่าหัวไว้ถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่ก็มีทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจนะครับหนึ่งในนั้นก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ส่วนทีมที่มีข่าวหนักๆเลยก็คือปีศาจแดงดำเอซีมิลานแต่ถ้าเป็นราคานี้ก็คงจะไม่น่าจะสู้ไหวนะครับสำหรับปีศาจแดงดำแล้วก็ปีศาจแดงแห่งพรีเมียร์ลีกด้วยอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรอดูว่าดีลจะเป็นอย่างไรสำหรับแจ็คสันนะครับร้อยล้านจะจบที่เท่าไหร่จะขายได้หรือไม่นะและเชลซีจะได้โรเจอร์สหรือเปล่าแต่อูโกเอคิติเก้ มีโอกาสสูงเหมือนกันนะฮะถ้าตามรายงานข่าวตอนนี้เพราะลิเวอร์พูลเอาจริงนะฮะเอาจริงคือยื่นซื้อไปแล้วนะฮะยื่นซื้อไปแล้ว อยู่ที่ว่า ต้นสังกัดไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะยอม ปล่อยตัวหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน มีข่าวของ เอทีเกเอคิติเกมาหรือยังนะฮะ อืม ช่วงนี้ตลาดซื้อขายนักเตะก็ร้อนแรงนะครับก็ติดตามได้ที่ช่องภาคฟุตบอลนะฮะ มีข่าวอัปเดตทุกวันนะครับทั้งข่าวการย้ายทีมอย่างเป็นทางการแล้วก็ ข่าวสารการซื้อขายนักเตะสรุปในรอบวันให้ฟังนะครับโอเคก็ประมาณแค่นี้แล้วกันสำหรับอูโกเอคิติเก้กับ ลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลยอมไปแล้วนะครับลืมบอกไปว่านิวคาสเซิลยอมไปแล้วถอยนะครับยอมถอยเพื่อที่จะไปรักษาอเล็กซานเดอร์อิซักและก็น่าจะเบนเป้าไปที่ยูอันวิซ่าอีกหนึ่งศูนย์หน้าของ The Beast Brentford นะครับ ส่วนแมนยูพูดถึงเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แมนยูกับไบรอันเอมเบอร์โมอันนี้ก็น่าจะมีแววหยุดชะงักเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไป up ข้อเสนอมากขึ้นนะฮะไป up ข้อเสนอมากขึ้นเป็นสัก แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับตามรายงานข่าว up เป็น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับขออภัย ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าจะอยากได้เท่ากันกับมาเตอุสกุนญ่าที่แมนยูไปซื้อมาจากวูฟแฮมตัน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ตามค่าฉีกสัญญา แมนยูยื่นให้รอบแรกก็ปฏิเสธไปเรื่อยๆจนสุดท้าย แมนยูยอมให้เท่ากันกับมาเตอุสกุนญ่าแต่ให้มากกว่าด้วยคือ หกสิบห้า ล้านปอนด์ เบรนท์ฟอร์ดยังยังลีลายังลีลาอยู่ไม่ยอมปล่อยนะครับแล้วก็ล่าสุด up ข้อเสนอขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เซอร์จิมหัวร้อนนะรายงานบอกว่าเซอร์จิมหัวร้อนแล้วก็จะหยุดดีลนี้ทันทีว่าอย่างนั้นโอ้โหแมนยูเพิ่งได้ตัวเดียวนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แค่มาเตอุสกุนญ่าเชื่อว่าไม่น่าจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับมีข่าวกับนักเตะหลายคนเลยผู้รักษาประตูก็มีอย่างเช่น เอมิเลียโนมาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าด้วย แต่ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะสามารถปิดดีลใครได้เพิ่มไหมถ้าปิดดีลไม่ได้เพิ่มเนี่ย งานหยาบนะครับอีกห้าตัวที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ยังปล่อยออกไม่ได้สักคนเจดอนซานโชมีข่าวว่าจะลดราคาเหลือประมาณสักสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองหลังจากที่ตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าไม่มีใครสนเลยตอนนี้มียูเวนตุสสนใจนะครับทั้งซานโชแล้วก็แรชฟอร์ด ต้องรอติดตามต่อไปครับฝากไว้ด้วย channel ภาคฟุตบอลเนี่ยนะครับอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ มีคลิปให้ดูทุกวันทั้งสรุปข่าวการซื้อขายนักเตะในรอบวันหรือแม้แต่กระทั่งการย้ายทีมอย่างเป็นทางการนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพลิกกรอบลำเกาะนะครับที่ตะกร้าครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ